ข้อ18ค่ะข้อใดเป็นจุดประสงค์ของข้อความต่อไปนี้หนูขีดเส้นใต้คำว่าจุดประสงค์ค่ะ แล้วเราไปดูตัวเลือกกันเด็กๆเราไปดูตัวเลือกกันเลยจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ 1. ชี้แจง บทบาทหน้าที่ 2. อธิบายความสำคัญ ให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรม เผยแพร่ผลงานของประเทศสมาชิก บอกสถานภาพขององค์การระหว่างประเทศทุกคนดูคำที่ขีดเส้นใต้ก่อนนะชี้แจงอธิบายให้ความรู้เผยแพร่บอกคำมันจะมีความหมายที่ใกล้เคียงกันมากเลย ใกล้เคียงกันมากหนูเข้าใจคำว่าใกล้เคียงไหมชี้แจงเอ่ยอธิบายเอ่ยให้ความรู้เอ่ยเผยแพร่เอ่ยบอกเอ่ย เพราะฉะนั้นมันมีความใกล้เคียงกันแบบนี้หนูต้องอ่านเนื้อเรื่องว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรเป็นหลัก ปัจจุบันองค์การอุทกศาสตร์ สากล ปัจจุบันองค์การอุทกศาสตร์สากล มีประเทศสมาชิกจากทั่วโลกถึง50ประเทศคุณครูจะขีดเฉพาะใจความสำคัญนะคะสำนักงานตั้งอยู่ที่รัฐราชรัฐโมนาโก หรือเปล่าว่าราชรัฐโมนาโกเราช่างมันเถอะมีทุกคนดูนะทุกคนดูนะ องค์การอุทกศาสตร์สากล มีฐานะ เป็นองค์การทางเทคนิคเป็นที่ปรึกษาระหว่างประเทศเพื่อสนับสนุนความปลอดภัยในการเดินเรือ และการป้องกันสิ่งแวดล้อมทางทะเล องค์การนี้ จะประสานงานด้านกิจกรรม ของสำนักงานอุทกศาสตร์ของชาติ กำหนดรูปแบบแผนที่เดินเรือ และเอกสารที่เกี่ยวข้องให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน รวมทั้งกำหนดใช้วิธีการสำรวจอุทกศาสตร์ที่พอเพียงและเชื่อถือได้หนูเห็นคำที่ครูวงกลมปะ คำที่ครูวงกลมคืออะไรทุกคนดูนะเขาบอกว่าองค์การอุทกศาสตร์สากล มันมีสมาชิกกี่ประเทศมันอยู่ที่ไหนมันมีฐานะเป็นองค์การที่ปรึกษาระหว่างประเทศสนับสนุนความปลอดภัยในการเดินเรือคือ 1. ป้องกันสิ่งแวดล้อมทางทะเล 2. ประสานด้านกิจกรรม 3. กำหนดรูปแบบแผนที่เดินเรือ 4. รวมทั้งกำหนดใช้วิธีการ 5. ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ มันคืออะไร อธิบายความสำคัญเหรอคะถ้าเกิดดูต่อข้อ2นะความสำคัญขององค์การระหว่างประเทศและข้อ2ผิดตรงไหนรู้ป่ะ องค์การระหว่างประเทศทั่วโลกหรอเขาพูดถึงองค์การระหว่างประเทศทั่วโลกเหรอคะ เขาพูดอย่างชัดเจนเขาพูดถึงแค่องค์การอุทกศาสตร์สากลไม่ได้พูดถึงองค์กรระหว่างประเทศเลยเห็นไหมข้อ2มันผิดตรงคำนี้ตัดทิ้ง ให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมของสำนักงานอุทกศาสตร์ชาติต่างๆหนูขามีคำว่าต่างๆเหรอคะไม่มีค่ะก็พูดถึงสำนักงานอุทกศาสตร์สากลอุทกศาสตร์สากลที่มีที่เดียวถูกไหมที่ตั้งอยู่ที่โมนาโก เผยแพร่ผลงานของประเทศสมาชิกอะคำนี้ ประเทศสมาชิกพูดเหรอคะ50ประเทศมีอะไรบ้างไม่ได้พูด บอกสถานภาพคำว่าสถานภาพคือตำแหน่งค่ะขององค์การระหว่างประเทศผิดหนูเห็นไหมคะ1 2 3 4 5มันเป็นบทบาทหน้าที่ค่ะ ว่าองค์การอุทกศาสตร์สากลทำอะไรบ้าง 1. สนับสนุนความปลอดภัย 2. อะไรคะป้องกันสิ่งแวดล้อมทางทะเล 3. ประสานงานกิจกรรม 4. กำหนดรูปแบบพื้นที่เดินเรือและ 5. กำหนดใช้วิธีการสำรวจเพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทและหน้าที่ของสำนักงานอุทกศาสตร์สากลตอบข้อที่1ค่ะ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ 2 จัดเต็มคลาสติวเข้ม 4 วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2565 ในรูปแบบ ONLINE สมัครเลยที่ www.cvittruamkao.com หรือสแกน QR Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมก้าวบอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี 200%มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ 9 คนละ 9